วันนี้คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างปลายฟ้ายูฟ่าสองสองสองนะครับเจอกับกิตติภพอาคาเดมี่วิสุทธรังสี
มาดูว่าปลายฟ้าโอ้โหสายนี่เน้นแรงจริงๆนะครับแข้งซ้ายนี่ดูว่าจะขยับขยับแล้วออกแม่นแต่ว่าจะหยุดการเดินของกิตติภพได้หรือเปล่านะครับเริ่มจะขยับเข้าหาเบียดเข้าไปโอ้กว่าจะเข้าไปถึงนี่โดนแข้งซ้ายโดนแทงซ้ายดูครับซ้ายมาแต่ละเม็ดเนื้อเนื้อครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาของดีเลยครับ โอ้โหโอ้ยนี่ครับมาเรียกว่าในชุดประมาณรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์นี่หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชนี่สร้างขึ้นมาเป็นหน้ากระดานเลยครับมวยเอกเกรด เอ มาเดี๋ยวต้องดูครับมาวันนี้มาทั้งคู่นี่ขึ้นยกที่สามดูผลงานดูครับดูการออกอาวุธโอ้โหแม่ซ้ายจัดเหลือเกินไฟแดงอ้าวดูมาขวางไว้คาไว้กรรมการแยกก่อนครับ
อีกคนหนึ่งขวางอีกคนหนึ่งตั้งกำแพงนะครับมาลำเลียงเกมกันใหม่ครับตรงนี้ครับยกที่สามแข้งซ้ายหลุดไปครับปลายฟ้าหลุดแล้วยิ้มเลยนะครับเก็บอาการเขินเอาไว้ครับ กิติภพก็พยายามขยับครับแข้งขวาโต้คืนด้วยซ้ายครับวงในศอกหรือเปล่าครับยังไม่ศอกครับพยายามตัดล่าง
โอ้โหเรียกว่าจังหวะออกแข้งซ้ายนะครับแล้วก็ขวางทำได้ดีแล้วครับปลายฟ้าแต่กิตติภพก็ไม่สนเบียดเข้าไปเอาเริ่มจะแรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับเตะขวาต่อยขวาเบียดติดๆยิ่งโดนก็ยิ่งเดินนะครับไม่สนแล้วครับอาศัยความแข็งแรงความแข็งแกร่งต้องเบียดเข้าหาแต่ถ้าเดินช้านี่โอ้โหแข้งซ้ายโต้คืนของปลายฟ้านี่แรงหนักแรงทุกลูกครับเอาละครับเบียดเข้าไปขยับเข้าไป แต่ว่ารอรอรอช้านี่จะโดนซ้าย วงในก็มีลูกขวางช่วยครับ
นี่ครับศอกมาแล้วครับกิติภพครับหมัดศอกแกไว้ใจไม่ได้นะครับนี่แหมจังหวะจะออกครับ บิดนิดเดียวครับเหลี่ยมของปลายฟ้า
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมาภาคที่แล้วเสมอกันมาภาคนี้มาเปิดเกมเบียดบทเข้าไปกิตติภพมายังทำอะไรกันไม่ได้ครับวงในกรรมการบอกว่ามาสู้กันต่อกลางเวทีติดเข้าไปกิตติภพแต่ว่าระวังซ้ายระวังซ้ายโอ้ย
โอ้โหวันนี้ซ้ายนี่ทำงานได้ดีเหลือเกินนะครับดูนะครับออกมาแต่ละเม็ดแต่กิติภพก็ไม่ยอมเอาเลยครับในช่วงปลายยกรัวหมัดเป็นการใหญ่โอ้โหปลายฟ้าก็มีบวกศอกด้วยเรียกว่าไม่ยอมนะครับ คุณมายังไงผมก็โต้คืนตลอดเหมือนกันกิติภพเริ่มจะได้ใจนะครับเบียดเข้าหาน่าจะเน้นหมัดเน้นศอกแล้วนะครับโดยเฉพาะที่มุมนี่บอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกแล้วครับไปถึงตอนนี้
วันศุกร์คู่แรกมวยมวยมันวันศุกร์ที่ชอบพลิกด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับคู่นี้พลิกหรือไม่พลิกครับอาถรรพ์เกิดหรือเปล่าครับ
เอาละครับเบียดเข้าไปหาขอหมัดเดียวแล้วนะครับดูนะครับว่าทีมงานนี่สั่งต่อยหมัดฟันศอกเป็นคำตอบสุดท้ายของกิตติภพนะครับปลายฟ้านี่วนออกซ้ายทีขวาทีไม่เป็นเป้านิ่งแล้วก็มีแข้งซ้ายนี่สกัดแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับเจอกับมวยหมัดอย่างกิตติภพนี่ยังต่อยได้แรงอยู่นะครับไม่ว่าจะยกสุดท้ายแล้วก็ตามครับ
ขอให้ไม่ยอมอย่างเดียวครับเดินเข้าไปครับแต่เจอแข้งซ้ายครับหมัดขวาแล้ว เข้าข้างหลังซะเลยครับ แม่ <laughs> ต่างคนต่างส่งรอยยิ้มให้กันครับ ดักเสียบไว้ก่อนครับ นี่หมัดนี้ก็ไม่โดนครับ ชิงกอดไว้เลยครับ
แต่ว่านี่ครับ มาเวลายังเหลืออีกนาทีครึ่งมาหรือว่าครึ่งยกแต่ว่าสถานการณ์คลื่นลมนี่ทำท่าจะสงบแล้วครับกับมวยมันวันศุกร์ในคู่แรกก็โหใส่กันมาสี่ยกครึ่งแต่ว่า
โอ้แล้ว
นี่ครับ มาเจ็บ
ที เคโอ เลยไหมพี่
ครับบาดเจ็บครับ นี่ครับมาดูครับ
ชนะ ที เค โอ ยกห้าแล้วสนุกนะ
ครับ
อืม
โอ้
เลขนาทีกว่าๆเลยนะครับ
ครับโอ้เต็มที่แล้วครับ
อืมสุดท้ายก็เป็นเนี่ยครับ ปลายฟ้าครับ เอาชนะ ที เค โอ กิติภพไปได้ในยกที่ห้าครับกรรมการโบกมือไปเมื่อสักครู่
ครับ
ครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในคู่ที่สองนะครับศึกมวยมันวันศุกร์วันนี้เพชรธรรมราชศักดิ์ทวินหรือกุมารดำนะครับวันนี้พบกับรุ่งเรืองเล็กปออัมพลนครอุบลในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เอาละครับยกที่สามเรียกว่าทั้งนอกทั้งในแล้วนะครับตอนนี้มาสู้กันที่วงใน ดูว่าจะเบียดเข้าหาเพชรธรรมราชรุ่งเรืองเล็กมาชกในเกมตั้งรับโอ้โหโดนทิ่มลำตัวทิ่มหน้าแล้วก็วงในเริ่มจะปล้ำเริ่มจะบิดเหลี่ยมตีกันแล้วครับไม่มีใครยอมใครอยู่ที่ว่าใครจะจับได้ดีกว่ากันแล้วตอนนี้
โอ้มีศอกมาสลับนะครับลูกจับ อ้าวอ้าวเดินเข้าไปครับ เจอหมัดซ้ายกระแทกไว้ก่อนเพชรธรรมราชเตะขวาจ่อล่างสับไปไม่โดนครับเฉียวเฉียวหมัดขวาต่อยไม่โดนเดิน
รุ่งเรืองเล็กโดนเข้าไปเยอะๆต้องหันรีหันขวางไปเหมือนกันแต่ก็ยังมีลูกแทงคอยบวกอยู่โอ้ยลำตัวเอาขยับเข้าไปโดนลำตัวอีกแล้วแล้วก็บวกหมัดยื่นบวกหมัดกันแบบนี้นะครับสดกันเลยนะครับใกล้ๆใครดีใครอยู่นะครับค้ำกันแลกกันคนละหมัดครับ
โอ้หมัดขวามาหมัดขวามาอ้าวหมัดขวาคืนแทงเข่าซ้าย เสียบมาไม่โดน เดินเข้าไปเพชรธรรมราชเดินเข้าไปเจอเตะมาก่อน ต่อยไม่ต่อยต่อยไม่ต่อยครับนี่ครับแทงซะเลยครับ
โอ้โหโอ้โห หนุ่มโบ๊ทมาประเดิมเดือนกุมภามวยมันวันศุกร์แบบสุดมันเลยครับมาโอ้โหมาจิ้มลำตัว แต่ว่าดูว่าไหนโอ้โหเอ้าเดี๋ยวต้องดูครับว่าก็มามวยมาประสบการณ์ชั่วโมงบินสูงด้วยกันทั้งคู่ว่าก็มาเร่งเยอะตอนนี้ก็มาออกมาเริ่มจะคุมนิดหน่อยครับมาไม่ไม่เร่งแล้วครับว่าแต่ว่ารอบวกรอดักกันอยู่ครับเพชรธรรมราชติดเข้าไปอ้าวขวาลุ่งเรืองเล็กสวยครับวงในวงใน ติดเชือกแยกกรแยกกรครับ
เรียกว่าออกมาดูเชิงแล้วครับรุ่งเรืองเล็กแล้วก็มีแข้งขวานี่คอยโต้อยู่แต่เพชรธรรมราชไม่สนชนตลอดทั้งแข้งทั้งหมัดบิดเหลี่ยมโอ้โหลูกนี้กระทุ้งเข้าไปแล้วครับกรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาดูกันนะครับเวลาที่เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งของยกที่สี่พยายามจะเบียดจะชนรุ่งเรืองเล็กดูจะช้าไปแล้วนะครับโดนเข้าไปหนักๆเหมือนกันครับ
แต่เพชรธรรมราชก็ยังเดินอยู่ครับยังเดินอยู่เดินต่อเนื่องครับแทงซ้ายโดนบิดมาเหลี่ยมนี่โอ้โดนแบบนี้เสียหายหรือเปล่าครับ
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ครับแม่เดี๋ยวต้องดูแม่เดินแล้วเดินเข้าไปโดนหรือเปล่าอ้าวนี่แหละครับอ้าวสองล้มแล้วสองล้มแล้วแม่กำลังมันเสียนะครับตอนล้มไปนี่ อ้าวตีหน้ายักษ์ขู่เข้าไปขู่เข้าไปโอ้โหดู มาตอนนี้สถานการณ์นี่มันเป็นไปได้ทุกอย่างเลยครับพี่อาลี
อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้แล้วครับทรงนี้รุ่งเรืองเล็ก พยายามจะใช้เหลี่ยมเข้ามาช่วยแล้วนะครับรู้ว่าปะทะกันไปทีต่อทีเนี่ยดูแล้วความแรงจะเป็นรองนะครับเรี่ยวแรงก็ดูจะลดน้อยลงไปต้องอาศัยเหลี่ยมเข้ามาช่วยเพชรธรรมราชเบียดเข้าหา เน้นหมัดเป็นพิเศษนะครับโอ้โหวงในดูจังหวะการขวางแล้วก็แทงรุ่งเรืองเล็กก็ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้แล้วก็พยายามจะตีโต้แต่ก็ยังทำได้ไม่ถนัดครับรุ่งเรืองเล็กในช่วงพักยกทีมงานบอกให้เดินครับให้ชนต้นยกนี่ออกมาเดินโดนอัดหนักๆก็เริ่มจะถอยอีกแล้วเอาต้องเบียดเข้าหานะครับมีหมัดมีศอกโอ้โหเพชรธรรมราชนี่วันนี้ก็ดูว่ามาแข็งแรงแข็งแกร่งด้วยแม้ว่าระยะหลังจะชกไม่ครบห้ายกมาตลอดนะครับแต่การยืนระยะถือว่าใช้ได้เลยครับ
พยายามเป็นฝ่ายเดินรุกกันนะครับยกที่ห้าของรุ่งเรืองเล็กครับ ซ้ายไม่โดนครับซ้ายต่อยไปครับเพชรธรรมราชยังเฉยๆครับ พยายามกระแทกหมัดไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ถีบไปด้วยครับเพชรธรรมราช
กรรมการธงชัยทองเสวกนะครับก็เดินเก็บใบคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้ เพชรธรรมราชศักดิ์ทวินนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆครับ
มาถึงคู่สามวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับมุมแดงก็เฉียบขาดปงพลสว่างน้ำเงินเดชยาเพชรเบียร์อะคาเดมี่นะครับ
มีแข้งขวาต่อยขวาเดชยะไม่ตกใจโอ้โหบวกหมัดด้วยเอาละครับโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเฉียบขาดแต่ยังคงเดินขยับเข้าไปเดชยานี่อาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือมวยมีออกหมัดออกแข้งดูนะครับเฉียบขาดเบียดเข้าไปโอ้โหเฉียบขาดนี่ก็โดนนะครับแต่ว่ายังเดินตลอดครับ
เอาโอ้ยต่อยนะเสียวซ้ายโอ้ยเสียวอันนี้แหละเฉียบขาดเอาเดชยาล็อกว่าล็อกกระชากมา นี่แหละครับมวยไทยอะไรๆก็เกิดได้นี่แหละเอ้าฝ่ายแดงเฉียบขาดน้ำเงินเดชชัยยานี่แหละครับเฉียบขาดต่ออีกแทงไปเดชชัยยาขวามาแทงไปเฉียบขาดอย่าหมดนะอย่าหมดนะเอ้าโอ้โห
โอ้โหดูครับมามวยมันวันศุกร์นี่แหละครับมามันจริงๆครับอ้าวเป็นเฉียบขาดเปิดเกมมาตุ้ยลำตัวแต่ว่าเดชยามีศอกดักเอาไว้นี่ครับมากำปั้นด้วยโอ้โหดูมากรรมการพงพัฒน์ว่องไวบอกมาแยกแยกแยกก่อนแยกก่อน
ดูว่าเดชยาเริ่มจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับคุมรูปมวยนิ่งแล้วก็คอยโต้คืนหนักๆแต่เฉียบขาดนี่ไม่สนชนอย่างเดียวทั้งหมัดทั้งแข้งขวาแต่ดูจะช้าลงไปนิดแล้วนะครับตอนนี้ไม่เหมือนยกแรกๆนี่โอ้โหมาดุเหลือเกินครับ
เอา มาโอ้โหกระซวกสามสี่ดอกเอาเดชยามาลำหนักมาลำหนักแบบสิบสิบล้อสิบล้อต้องหลบสิบล้อต้องหลบเอา
เกมการชกนี่ยังเบียดกันระทึกจริงๆเลยครับมวยคู่นี้
เอาโอ้โหหัวหกไม่ตีลังกาไปด้วยกันเอา เอาเฉียบขาด แกมีเกียวเดียวเกียร์เกียร์บุกเกียร์บุกเอาขยับมาอีกเดชยาไม่กลัวเอาซ้ายไปแทงมาเฉียบขาดหมัดไปต่อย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 ไปเอาต่อยไปวัดดวงเอาตีไปเอาเฉียบขาดตีมาเฉียบขาดตีมาวัดดวงเอาโอ้โห อะไรกันเนี่ยโอ้โห ดูเดือดขนาดนี้
โอ้โหดูครับมามวยเก่งสองภาคมาแดงหนองบัวลำพูลูกศิษย์จตุน้ำเงินสุราษฎร์ธานีครับมาลูกศิษย์หนุ่มโบ๊ทอ่ะวงในวงใน <laughs> มาเลือกเชียร์เลยครับตอนนี้สุดมันจริงๆครับคู่นี้
แลกกันสนุกเร้าใจจริงๆนะครับทั้งนอกทั้งในแล้วก็มีหมัดมีศอกนี่จังหวะบวกก็บวกกันแบบใครดีใครอยู่นะครับยืนซดกันใกล้ๆเลยเอาเชียรยาเดชยาเริ่มจะเดินบ้างแล้วนะครับเฉียบขาดออกไปชกในเกมตั้งรับ เอาละครับแบบนี้ทำท่าจะช็อตจะหมดหรือเปล่านะครับเดินมาดีๆสามยกนะครับยกนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับ
เอาลุยเลยเอา บอกพี่เลี้ยงทำไมอ่ะไม่ต้องไม่ต้องกลางมือแค่ยกสี่
โอ้โหช่วงกลางยกสี่ทำท่าจะวอดทำท่าจะหมดนะครับเฉียบขาดแต่ปลายยกมาฮึดทำได้ดีนะครับทำให้สถานการณ์นี่ มาชิงดำกันอีกครั้งยกสุดท้ายนี่ออกมาเดินชนเหมือนเดิมแล้วครับเฉียบขาดมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในดูว่าเดชยานี่ต้องอาศัยเหลี่ยมช่วยเอาแล้วครับเพียงต้นยกเท่านั้นแหละครับออกไปถอยแล้วครับ
แม่น่าเสียดายเลยทีเดียวนะครับมันมาสี่ยกดูเดือดมาด้วยนี่นะครับแล้วก็ที่ปรึกษาก็เซแบนนะครับคุณชัยรัตน์แล้วโอ้ โอ้โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรกันอะไรกันเนี่ยโอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรเทอีกแล้วโอ้
โอ้โห อ้าวโหคู่นี้นี่เบียดกันจริงๆไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับ
ไปไหน ไปไหนโอ้เสมอนะครับโอ้โหเฉียบขาดปมสว่างกับเดชชายาเพชรดีอะคาเดมี่นะครับ คู่นี้ออกเสมอกันโอ้โหตื่นเต้นมาโดยตลอดเลยทีเดียวชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะฝ่ายแดงเพชรสีทองนะสอศักดิ์นรินทร์น้ำเงินเพชรน้ำหนึ่ง
เอาละครับยกนี้เกมน่าจะเร้าใจมากขึ้นแล้วนะครับเพชรน้ำหนึ่งนี่ออกมาเปิดเกมเต็มตัวแล้วนะครับเดินเบียดเดินชนเร็วขึ้นแล้วก็จับปล้ำในตีเข่าเพชรสีทองอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับคอยไล่แขนคอยแทงแล้วก็ขวางเอาไว้แต่จะหยุดได้หรือเปล่าเริ่มจะแรงขึ้นมาเพชรน้ำหนึ่งเสียงเชียร์ก็เริ่มมาเหมือนกันนะครับพอเริ่มตีได้โอ้แต่ว่าเพชรสีทองนั้นยาวเหลือเกินครับ
เอาลุยเพชรน้ำหนึ่งน้ำเงิน
ต้องชนอย่างเดียวนะครับเพชรน้ำหนึ่งไปยืนคุยไม่ได้รูปร่างเสียเปรียบและอาวุธมวยก็จุกจิกด้วยเพชรสีทองนี่นะครับโดยเฉพาะลูกดักแทงนี่สร้างปัญหาพอสมควรเลยนะครับให้เพชรน้ำหนึ่งแล้วก็เร็วกว่าด้วยเพชรน้ำหนึ่งก็ไม่ท้อนะครับชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปเรียกว่ายุบย่นเมื่อไหร่นี่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันแต่ถ้าไม่ยุบนี่ก็ดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เอาแกชกด้วยความฉลาดนะเพชรสีทองอ่ะเพชรน้ำหนึ่งต้องชนอย่างเดียว
ยกนี้นี่ออกมาไล่สาวหมัดเป็นการใหญ่นะครับดูนะครับต่อยหมัดแล้วก็จะปล้ำในเพชรสีทองก็พยายามจะตั้งเอาไว้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบนะครับอาศัยหลักเหลี่ยมอยู่วงนอกนี่มีแข้งสกัดเอาไว้เร็วกว่านะครับแต่เพชรน้ำหนึ่งนี่ไม่สนแล้วตอนนี้หมัดอย่างเดียวเลยครับเดินทิ้งหมัดอย่างเดียว
โอ้โห นี่แหละครับชนอย่างเดียวนะครับอ้าวเพชรน้ำหนึ่งจะลุยอย่างเดียวเลยอ้าวถามเลยว่าฤาษีมาไหมฤาษีมาไหมเอ
อ่านี่ครับ
อฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกมาไหมเอาลุยลุยลุยเอาต่อยต่อยไปเพชรน้ำหนึ่งแม่แต่ว่าเพชรสีทองแกฉาบฉวยดีเหลือเกิน
โอ้โหอ่ะติดตามเลยครับตอนนี้มาสถานการณ์เป็นรองแล้วครับฝ่ายน้ำเงินแต่ว่าไม่นี่ครับมาตอนนี้บอกมาไม่ต้องดูคะแนนแล้วครับนี่ครับกำปั้นกำปั้นเอาเอาเอาดูโอ้โหแต่ว่าโอ้โหดูฝ่ายแดงเพชรสีทองมารัดไว้ล็อกเอาไว้มาไม่อยากอยู่ห่างครับ
เรียกว่ามีหมัดนำไปก่อนนะครับแล้วก็จับล่ำในแต่เพชรสีทองก็ไม่ตกใจนะครับไฟนี้ก็ถือว่ามานิ่งนะครับดูว่ายิ่งชกยิ่งพัฒนาหรือเปล่าโอ้โห แต่จังหวะนี้โดนบิดเหลี่ยมแล้วก็แทงเข้าไปเอาอย่าช้านะครับอย่ายุบนะครับ
เอาแม่ดีว่าล้มไปด้วยกันนะ เอาเพชรสีทองแกออกฝีมือแล้วอ่ะ ไม่ปะทะด้วยเอาแทงไป แม่เพชรน้ำหนึ่งแกชนอย่างเดียวนะครับโอ้อะไรเราก็ดูดีไปหมดเลยทีเดียวเอาลุยอีก นะ เพชรน้ำหนึ่ง แม่ดูดิกระ ถีบเป็นถีบเป็นแยบเลยโอ้โหเข้ามาก็โดนกุมการพุ่งหอกอีกเอาแทงอีกดอกหนึ่ง โอ้พระเอกล้วนๆเลยนะครับทางเพชรสีทอง
โอ้
เรียกว่าพยายามจะฮึดอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับเพชรน้ำหนึ่งแต่ทำได้ไม่ต่อเนื่อง เพชรสีทองอาศัยจังหวะและรูปร่างดูนะครับดูจังหวะกระตุกโอ้โหดูครับแทงเข้าไปแทงแล้วดอกเนื้อเนื้อเน้นเน้นทั้งนั้นนะครับเรียกว่าจะกระซวกกะเอาถึงนกเลยนะครับถึงตอนนี้ กรรมการเริ่มจ้องแล้วนะครับอารันนุชจาง
ว่าดูมาแต่ก็ดูไม่ยอมง่ายๆนะครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าเพชรน้ำหนึ่งโอ้วันนี้แม่จังหวะแกมาอย่าเพิ่งมาอัดฉีดเยอะอัดฉีดเยอะมาอย่าเพิ่งผลักออกไปก่อนโอ้โหเพชรสีทองว่าตอนนี้โชว์ฉายเป็นพระเอกเลยครับอาหมิง
โอ้ย มานี่จับแพ้ก็จับกรรมการทำท่าจะจับแพ้อ้าวจับจริงๆนะครับโอ้เป็นว่าเพชรสีทองนะครับสอศักดิ์นรินทร์นะครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน้องเอานะครับเพชรน้ำหนึ่งโอ้โหวันนี้มาใช้ต่อสุรัตน์ด้วยนี่นะครับอาจารย์นี่สุรัตน์ก็ขึ้นมานี่แสดงความยินดีต่อเพชรสีทองด้วยนะครับ นี่แหละวันนี้พระเอกล้วนๆเลยอาวุธเร็ว ดีด้วยนะครับอาวุธเฉียบขาดมากเลยทีเดียว นี่นะครับคู่เอกวันนี้ อ้าวมาดูภาพช้าอีกนิดนึง ดูภาพช้าก่อนนะครับ อ้าว ลุยอีกลุยอีก ลุยไป อ้าว มา แทงแทงไปนี่